แล้วเห็นไหมว่าใครไหว้
นี่
พี่ตู้พี่ตู้เลยต้องแง้มแง้มแว่นออกมา
แกแว่นแล้วถึงจะเห็น
เอ้าตุ๊กเหรอตุ๊กเต้นมา เหมือนแบบยังมีชีวิต
เฮ้ยนี่ทำไมหน้าตึงเนี่ย
อ้าวสมัยนี้รุ่นนี้ก็ต้องมีโบมีฟิลเลอร์มีอะไรกันอย่างนี้ค่ะ
ดูดีทีเดียวนะครับวันนี้มาปาร์ตี้กับเราวิยดาโกมารกุลต้องสักหนึ่งเพลงเอาสินเจริญเชิญหน่อย
โอ้โห
อุ้ยหวัดดีค่ะ
พี่ตุ๊กสวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้
โอ้โห
นี่ไงที่คุณณเดชน์คุณย่านี่ไงสวัสดีครับ
ยาย่าอันนั้นยาย่า
ไปใส่จัดการมันด่วน
ไม่มีใครจูงไปหรอคะ
การก้าวเดินอย่างสง่างามเพื่อจะขึ้นเวทีอันทรงเกียรติของอีกหนึ่งสุดยอดนักร้องหญิงแห่งวงการเพลงไทย
ตามตามจา
ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
ชื่อนี้ พูดแล้วทุกคนต้องเฮเสียงดัง
ส้นเข็มค่ะส้นเข็ม
ขอเสียงให้ตุ๊กวิลากุมากุลณนคร
พี่เบิร์นนะ
สวัสดี
มา
ฮะ
ครับโอ้โห
จูงมือเลย
โอ้โห
ด้วยความคิดถึงฮะ
อืม
ค่ะ ดิฉันไม่ค่อยคิดถึงพวกคุณเพราะฉันฟังพวกคุณทุกเช้าเลย
โอ้ขอบคุณมากครับพี่ตุ๊กครับเป็นเกียรติมากครับผม
ค่ะ พวกคุณพูดจาอะไรกันเร็วๆฉันชอบมากเลยค่ะ
ครับ
ชอบมากเลยฟังแล้วมันเพลิดเพลินเวลาจะไปถ่ายละครเนี่ยฟังแล้วเพลินมากเลย
ครับ จ้าขอบคุณพี่ตุ๊กมากนะจ้า
ค่ะ
เป็นคำชมที่คล้ายคำด่าทีเดียวขอบคุณครับ
วิยดาขึ้นมานี่ยังไม่ได้เตรียมอะไรกันเลยครับ
ครับ
ผมมั่นใจว่าด้วยคอร์ด A จะทำให้ทุกท่านผ่านเพลงวิยดาไปได้ด้วยดีครับ
คอร์ดเอ
คีย์ A ครับ
ได้ถามมาแล้วว่าจะเอาเพลงไหนเพลงอะไรทุกคนบอกว่าเดี๋ยวให้วงจัด
จ้า จ้าพี่ตุ๊ก โอเคครับ
ค่ะ
เล่นเพลงอะไรพี่ตุ๊กก็ร้องได้ถ้าร้องไม่ได้เราบันทึกเทปเราเอาใหม่นะครับ
ค่ะ เพลงอะไรพี่ตุ๊กก็ร้องได้เพราะว่าพี่วินิตเคลียร์ได้นะคะ
ครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ็ม ดี
ใช่ใช่ใช่ครับ
Warner อยู่นะคะ เซเซเฮฟดีกว่าไหมคะ
โอเคฮะ
ได้หมดค่ะได้หมดได้หมดค่ะ
นะ
จะมีบางครั้ง ที่ใจเธอลอยล่องไป ทำอะไรอะไร ที่มันไม่เคย อยากทำเพลงหวานหวานฝันกลางวันอยู่เรื่อยเลย อยู่เฉยๆก็แอบรอยยิ้มคนเดียว ก็คงมีเพียงบางคน ที่ทำฉันได้อย่างนี้ ก็คนคนนี้ ก็มีแค่เธอ นั่งมองดาวบนฟ้า เห็นเป็นดวงตาของเธอและยังแอบเธอ คอยคิดว่าเธอยิ้มมา เธอเท่านั้น เธอคือคนพิเศษ พิเศษในใจของฉัน ผู้ปรีบินสู่ฟ้า คอยยังคอยให้เธอมาประคองและพูดว่า แต่เธอหลับตา ก็เคลิ้มถึงฉันเหมือนกัน เออกล้องอย่าถ่ายช้อนมากนะคะ มันยิ่งทำให้ดูอ้วนนะคะ คง มีเพียงบางคน ที่ทำฉันได้อย่างนี้ และก็คนคนนี้ ก็มีแค่เธอ นั่งมองดาวบนฟ้า เห็นเป็นดวงตาของเธอ และยังแอบเธอ คอยคิดว่าเธอยิ้มมา เธอ เท่านั้น เธอคือคนพิเศษ พิเศษในใจของฉัน โอบปีกบินสู่ฟ้า คอยยังคอยให้เธอมาประคองและพูดว่า แต่เธอหลับตา ก็เคลิ้มถึงฉันเหมือนกัน เธอหลับตา ก็คิดถึงกันและกัน
วิยดาโกมารกุลณนคร
โชคดีที่ไม่ใช่ณสินเจริญนะคะ วันนี้ก็พอดี